สวัสดีค่ะทุกๆคน นุ้ยเดวิสนะคะ วันนี้ค่ะ นุ้ยจะพาทุกๆคนนะคะ มาเดินเที่ยวตลาด แล้วก็นุ้ยเนี่ยจะมาซื้อของด้วยนะคะ ก็เลยทำคลิปวิดีโอให้ทุกๆคนได้ดูกันนะคะ นุ้ยอยู่ที่รัฐเท็กซัส เมืองออสตินค่ะ ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ เรามาสำรวจตลาดกันนะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ มาโซนนี้นะคะ สำหรับคนที่ชอบกินส้มตำค่ะ ขาดไม่ได้เลยคือน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ ส่งมาจากไทยนะคะ ยี่ห้อคนไทยเลยค่ะ ก็จะเป็นของยี่ห้อนางฟ้านะคะ ขวดหนึ่งเนี่ยก็ตกอยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ประมาณนี้นะคะ ส่วนยี่ห้อนี้คือยี่ห้อแซ่บไหมนะคะ ของคุณไม้พิรมพรค่ะ สองยี่ห้อนี้นะคะ ถ้าเอามาเอ่อตำส้มตำผสมกันเนี่ย รสชาติกลมกล่อมนะคะ ส่วนยี่ห้อนี้นะคะ ก็จะเป็นของยี่ห้อเทพธิดานะคะ ยี่ห้อนี้นุ้ยเคยซื้อไปลองตำส้มตำแล้ว รสชาติใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ราคาก็เท่ากันเลยนะคะ อยู่ที่ หกดอลลาร์ยี่สิบเก้าเซนต์นะคะ ส่วนยี่ห้อถัดมานะคะ จะเป็นของพันท้ายนรสิงห์นะคะ นุ้ยไม่เคยซื้อไปนะคะ แล้วก็ไม่เคยเอาไปตำส้มตำ ใครเคยซื้อไปตำส้มตำหรือว่าเอาไปทำกับข้าวเนี่ย ลองคอมเมนต์มาดูนะคะว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตาม
No, it's okay. Yeah, I see what you mean. That garlic already peeled
Mm-hmm.
is pretty expensive, like three dollars fifty cents.
Yeah.
Unless you're really cooking it a lot.
Let me make a film a little bit.
สำหรับโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนน้ำปลาร้าของคนเวียดนามนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ชาวเวียดนามเนี่ยนะคะ ทำเป็นน้ำปลาร้านะคะ สำหรับชิ้นปลานะคะ ชิ้นเป็นชิ้นค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าบ้านเขาเนี่ยสีก็จะแตกต่างจากน้ำปลาร้าของบ้านเรานะคะ สังเกตดูได้นะคะว่าเนื้อปลาที่ในบรรจุในขวดแก้วเนี่ยใหญ่มากนะคะ นุ้ยก็ลองคิดนะคะว่าถ้าเราเอาไปทอดเนี่ยมันจะเหมือนกับปลาร้าบ้านเราไหมนะคะ ใครเคยกินก็ลองคอมเมนต์ลองพูดคุยกันได้นะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะผลิตภัณฑ์จากประเทศไทยก็คือน้ำบูดูนะคะ ตาพันท้ายนรสิงห์นะคะ เป็นอาหารเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเครื่องปรุงส่วนผสมนะคะ เครื่องปรุงน้ำปรุงนะคะ ที่เอาไว้กินกับน้ำยำต่างๆนะคะ ของภาคใต้บ้านเรานะคะ ราคาอยู่ที่ สองดอลลาร์กว่าๆเท่านั้นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลานะคะ ของเมกาเชฟนะคะ ขยับมาอีกนิดนึงนะคะ เขาก็จะเป็นพวกโซนกะปิน้ำปลานะคะ ซอสปรุงรสนะคะ เขาก็จะมีพวกของฝั่ง บ้านเรานะคะ ประเทศไทยนะคะ อินโดนีเซีย เกาหลีนะคะ อินเดีย แล้วก็หลายๆประเทศเลยค่ะ แล้วก็ประเทศเวียดนามเนี่ยขาดไม่ได้เลย เพราะว่าเจ้าของตลาดเนี่ยเป็นคนเวียดนามนะคะ ซอสเนี่ยค่อนข้างหลากหลายนะคะ แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะคะ เพราะว่าคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยเขาก็จะมาจากหลากหลายประเทศนะคะ ของฝั่งเอเชียบ้านเราอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยสินค้าเขามีค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศที่ตลาดนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตามนุ้ยมาเลยค่ะ นุ้ยก็จะชอบมาตลาดในช่วงเวลาช่วงที่เช้าๆนะคะ ช่วงเวลาที่ตลาดเขาเปิดนะคะ ประมาณ เก้าโมงเช้านะคะ ไม่เกินสัก ไม่เกินเที่ยงนะคะ คนก็จะไม่ค่อยเยอะช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ นี่ค่ะ นุ้ยพามาดูอะไรที่น่าสนใจ ผลิตภัณฑ์จากบ้านเราค่ะ สบู่ตานกแก้วนะคะ มาค่อนข้างหลากหลายสีนะคะ แต่ว่าสีที่เป็นสีคลาสสิกก็คือสีเขียวนะคะ มีทั้งสีฟ้า สีม่วง สีชมพู สีส้มนะคะ แต่ว่าสีที่คลาสสิกสุดๆเลยก็คือสีเขียวเนาะ ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ของนุ้ยนะคะ นุ้ยจะชอบมาตลาด ก็เป็นช่วงเวลาเช้าๆนะคะ ช่วงที่ตลาดเปิด เก้าโมงนะคะ เก้าโมง สิบโมงนะคะ คนไม่ค่อยเยอะ เดินสบายนะคะ แล้วก็คิวที่เขาจ่ายเงินเนี่ยไม่ยาว นะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะพาไปดูขนมที่นุ้ยชอบนะคะ โซนขนมทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ขนมทองม้วนค่ะ ทองม้วนเนี่ยมีหลากหลายรสชาตินะคะ รสขนุนทุเรียนนะคะ หลากหลายเลย แต่ว่ารสชาติที่นุ้ยชอบกินเนี่ยก็คือรสมะพร้าวนะคะ หายากมากนะคะว่าขายดีนะคะ ไมโลโอวัลตินนะคะ มีหมดนะคะ อย่างที่นุ้ยบอกนะคะ ตลาดเนี่ยค่อนข้างใหญ่เนาะ ถ้าหากว่าใครมาเมืองออสตินแวะมาที่ตลาดนี้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นุ้ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าหากว่านุ้ยลงคลิปวิดีโอช้ายังไงเนี่ย นุ้ยขออภัยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ